ครับคือเก่าล่ะครับพี่น้องดีพกบ่มีเขาก็ใส่ดีขวดเอาขมอำลำก้อยคือกันล่ะครับกับก้อยเนื้อ อืมขมอำลำครับ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซบสู้ขู่สู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้สไบนางมานะครับ ลวกมาแล้วครับพี่น้องเบิ้งครับบ่าวเชนสิก้อยขมนะครับเมื่อนี้ก้อยขมสไบนาง เบิ้งครับขาวๆเลยครับพี่น้องลวกมาแล้ว เนี่ยครับ มา ลงมือเลยครับพี่น้อง หิวเข่าแล้วครับ อันดับแรกนะครับใส่ไปเลยครับข้าวคั่ว นี่ ก้อยขมๆอำลำครับ พริกป่นนะครับ ใส่จักซ้อนกับพ่อครับนะ เผ็ดหลายกินบ่ได้เพราะว่า เฮาซอยซอยพริกดิบใส่น้ำอยู่ครับ น้ำปลาครับพี่น้อง นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ <laughs> แนวแซ่บ ผงนัว นี่ครับคือเก่าล่ะครับพี่น้องดีพกบ่มีเขาก็ใส่ดีขวดเอา ขมอำลำ ก้อยคือกันล่ะครับกับก้อยเนื้อ ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง มีพริกสดน้ำผักกับมีต้นหอม สะระแหน่แล้วก็หอมเปรนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องคนให้เข้ากันโอ้ยหอมห่วยห่วยบัน หอมห่วยห่วยครับพี่น้อง บรรยากาศบู๊ยห่อนคักห่อนแน่ครับเมื่อนี้ ห่อนสุดๆเป็นตาลงไปแช่ในน้ำครับ เป็นตาไปลงเล่นน้ำ บรรยากาศคือเมื่อนี้ ซิมเบิงครับพี่น้อง มันจะมีน้ำน้ำจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันมาน้ำสไบนางครับพอดีสด อืม แซ่บแล้วครับ ใส่นัวจักหน่อย ก้อยขมนะครับบ่แม่นก้อยสมครับ ก้อยขมก้อยขม นี่ บ่มีหยังตายตัว บ่แซ่บเราก็ปรุงเพิ่ม แล้วแต่ไผมักรสชาติใด เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้แหละครับ มาเอาเลยครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันโลดมื้อเนี่ย โอ้ยเบิ่งน้ำครับสีสัน จวดไปเลย จวดไปเลยจวดไปเลย นี่ มาเด้อครับแซ่บๆน้ำเบาเช่นครับ พี่ครับกองเข่าครับพี่น้อง ตั้งทั้งข้างพี่ โอ้ยห่อนห่อนแห้ง ห่อนอีหลีอีหลอครับห่อนตับแตกเพิ่นว่า <laughs> อืม อืม
นี่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าครับ มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย อืมผมอำลำครับ
สวัสดีครับ
หืม
นี่อะไรอ่ะ
สบายนั่งครับ
มีอันที่ไม่โดนน้ำไหม เฮ้ย
โบ้ยกรุบกรุบแซ่บๆครับพี่น้อง เบิ่งครับตอนใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำคือเก่า ลองเบิ่งได้ครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยกินก้อยขม ก้อยขมสไบนางนี่โอ้สุดยอด โอ้เขาก็เหนื่อย ก้อยแบบ ส้มๆเนาะครับ ลางคนเพิ่นก็มักแบบส้ม แต่ว่าส่วนมากบ่าวเชนก็เห็นเพิ่นกินต้านก้อยส้มนะครับ แล้วก็เอาไปตำ แบบนี้แซ่บครับ ลองเบิ่ง หอมข้าวคั่วพริกป่น อืม เหงื่อไหลไข้ย่อยนะครับ อากาศร้อนเอาแห้ง บ่เป็นตาอยู่ครับร้อนหลายก็ได้ <laughs> สดใส่คำใหญ่ๆเลยครับ โอ้ย <laughs> เหงื่อแตกยางไตออกนะครับ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เปิด ขมอ่ำหล่ำ <laughs> แซ่บคักขนาดเบิ่งเหงื่อโลดครับพี่น้อง อันนี้เครื่องมัน ซุ่มผักซุ่มข้าวคั่ว เอาเอาละ โอ้ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้องผิดแต่ว่าฮ้อนแห้งฮ้อน ฮ้อนที่สุดละครับมื้อนี้ บ้านบ่าวเชนนะครับอำนาจเจริญ สุดยอด <laughs> เอาได้แนวแซ่บๆนะครับก้อยสไบนางก้อยขมนะครับมื้อนี้ มาฝากตอนพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่นะครับ บรรยากาศฮ้อนๆเอาๆนะครับอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับอยู่ทงอยู่ทา ไต่ห่มม่วงคือเก่าครับพี่น้อง แตะว่ากะฮ้อนล่ม ใบม่วงแทบบ่ติงเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้า พ้อกันใหม่เดี๋ยวบ่าวเชนหาแนวแซ่บๆมาฝากตอนคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมนะครับคอยสนับสนุน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องบ่าวเชนก็พยายามไล่ตอบไล่อ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ